10 เทคนิคสำหรับโปรสาย speed ที่ไม่มีใครเคยสอน 1. ออกโค้งให้ความเร็วไม่ลด เวลา cut drift เนี่ยโดยทั่วไปก็จะปล่อยปุ่มพร้อมกันแบบนี้ เลี้ยว drift cut ปล่อยปุ่มพร้อมกัน อันนี้คือมันจะทำให้ความเร็วตกนะ มาเดี๋ยวจะให้ดูแบบช้าๆนะครับ เลี้ยว drift แล้วเวลา cut กดเลี้ยวพร้อมลูกศรแล้วปล่อยมือพร้อมกันความเร็วตก 240 นะ ดูใหม่ครับ เลี้ยว drift cut ยกมือพร้อมกัน ความเร็วตกนะครับแบบนี้ มาดูแบบที่ถูกต้องกันบ้าง สังเกตตอนจังหวะ cut ผมจะปล่อย drift ช้ากว่านะดู 1 2 ปล่อย drift ช้ากว่านะ แบบนี้จะทำให้ความเร็วไม่ลดนะครับ เดี๋ยวดูช้าๆ เลี้ยว drift แล้วตอน cut cut 1 2 ปล่อย drift ช้ากว่าเลี้ยวนะ จังหวะ cut 1 2 ปล่อย drift ที่หลังนะครับ 2 กด drift ค้างก่อนรถแตะพื้น สนามไหนที่มันมีเนินแบบนี้นะ ถ้าเราขับไปโดยไม่ทำอะไรเลยจะเป็นแบบนี้ ลอยมาตกพื้นความเร็วตกนะครับ ตกพื้นความเร็วตกนะครับ ดูแบบที่ถูกต้องครับ ก่อนรถจะลอย ให้เรากด drift ค้างครับ จนกว่าจะตกพื้นค่อยปล่อย ความเร็วจะไม่ตกครับ ตกพื้นความเร็วไม่ตกครับ ดูตัวอย่างด่านอื่น drift ค้าง ตรงนี้เหมือนกันนะครับ drift ค้าง drift ค้าง ถึงพื้นค่อยปล่อย ตรงนี้ครับ drift ค้างนะ 3 แต่ถ้ากระโดดสูงต้อง short drift ก่อน ด่านไหนที่มันเป็นเนินแบบสูงจริงๆเนี่ย เราจะทำเทคนิคเมื่อกี้ไม่ได้ครับ เราต้อง short drift แทนนะ การ short drift จะทำให้เวลาตกพื้นรถไม่กระเด้งนะ รถจะติดหนึบกับพื้นและทำให้ความเร็วไม่ตกนะครับ แล้วมันจะทำให้ลงพื้นแล้วคุมรถต่อได้ง่ายมากเลยนะ พอรถมันไม่กระเด้งไง ลงพื้นติดหนึบคุมต่อได้ง่าย ดูตัวอย่างด่านนี้ครับ short drift ก่อนกระโดดครับ รถตกพื้นติดหนึบความเร็วไม่ตก ดูด่านนี้ครับ short drift ก่อนกระโดดครับ รถติดหนึบกับพื้นทำให้คุมรถต่อได้ง่าย ประมาณนี้ ดูด่านนี้อีกด่านหนึ่งครับ ก่อนจะลอย short drift ก่อนทำให้รถติดหนึบกับพื้นความเร็วไม่ตกคุมรถง่าย 4. กดแค่ลูกศรยื้อตอนรถลอยแตะพื้น มาทำความเข้าใจ Aerial Drift กันก่อนครับ ตกพื้นแล้วกดเลี้ยวพร้อม drift นี่คือ Aerial Drift นะ ดูอีกด่านหนึ่งครับ รถลอยแล้วก่อนจะตกพื้นเลี้ยวพร้อม drift อันนี้คือ Aerial Drift ครับ ซึ่งในบางด่านนะ เราไม่จำเป็นต้อง Aerial Drift อย่างด่านนี้นะ ถ้าเรา Aerial Drift นี่คือผิดนะครับ มันจะทำให้รถช้านะ เราจะต้องใช้การ Landing Burst นะครับ ก็คือเลี้ยวค้างแล้วค่อย cut ดูใหม่ช้าๆครับ ครับ เลี้ยว drift แล้วก็หยุดยื้อยื้อแล้วเลี้ยวค้างนะ เลี้ยวอย่างเดียวนะ ยื้อจนกว่าจะยื้อไม่ไหวแล้วค่อย cut ทีหลัง cut ทีหลังอย่างนี้นะครับ ดูด่านอื่นบ้าง นี่ครับ รถลอยเลี้ยวค้างแล้วก็ cut นะ นี่ครับรถลอยแล้วก็เลี้ยวค้างอย่างเดียวครับ เลี้ยวค้างอย่างเดียวครับ นี่ครับ landing burst นะครับ เลี้ยวค้างอย่างเดียวครับ landing burst ครับ 5. ทำความเร็วให้แรงที่สุดก่อนกระโดด ปกติเวลามีเนินอะไรเงี้ย ส่วนใหญ่ก็จะหันตรงแล้วลงตรงๆอย่างนี้นะ แบบนี้ผิดนะครับ ไม่แรงนะครับ เลี้ยวมาแล้วการที่เราคัดหันตรงก่อนกระโดดเนี่ย จะทำให้ความเร็วตกนะ ทำให้ก่อนรถลอยความเร็วพุ่งไม่แรงเท่าที่ควรนะ ออกไปด้วยความแรงเพียงเท่าไหร่เอง ดูครับ 267 ทำให้ตอนรถลอยนะ ความเร็วลงไปแค่ 310 เอง ซึ่งวิธีที่ถูกต้องนะครับ เราต้องทำให้รถแรงที่สุดก่อนกระโดด นั่นก็คือการ burst ลงไปเลยนะ แล้วไป cut เอาข้างล่างนะครับ ดูนะครับ ตะแคงลงไปเลย burst ให้แรงที่สุดก่อนกระโดด กระโดดไปด้วยความแรง 298 แล้วลอยไปจนถึงนู่นเลยนะ 340 อันนี้แรงกว่าเยอะนะครับ อันนี้เรียกว่า burst jump นะครับ ตะแคงกระโดด แล้วไป cut เอาข้างล่างนะครับ 6. Exceed ขณะเข้าโค้งให้ burst charge ต่อ วิธีนี้นะครับเราต้องใช้ประสบการณ์ค่อนข้างสูงเลยในการหามุมที่จะกดยื้อแล้วให้มันคัดเองให้ได้นะ ดูตัวอย่างครับผม หยุดยื้อ exceed แล้วยื้อค้าง ยื้อค้างจนหลอดตัดเองนะ ดูใหม่ช้าๆครับ อันนี้ยากจริง อันนี้ยากจริง drift ไปนะครับ หยุดยื้อแล้ว exceed แล้วยื้อไม่ปล่อยครับ ยื้อค้างจนหลอดตัดเองครับ อันนี้มันจะยื้อไปแบบ 320 330 แรงมากเลยนะ อันนี้ยากจริงครับ 7. drift เข้าออโต้เวย์ในทิศตรงข้ามโค้งถัดไป ปกติเรารู้อยู่แล้วนะ เราต้อง drift เข้าทางออโต้เวย์อย่างนี้นะ เพื่อให้หลอดออกมามีไนตรัสใช้นะ หลอดขึ้นเองอย่างนี้นะ แต่ว่าบางคนยังไม่รู้นะครับว่าเราจะต้อง drift ทางไหน มันมีเทคนิคครับ เราต้องดูว่าโค้งต่อไปหลังจากออกออโต้เวย์เนี่ยมันเลี้ยวซ้ายหรือเลี้ยวขวา อย่างด่านนี้เลี้ยวซ้าย เพราะฉะนั้นเราต้องเข้าแบบ drift ขวาไปนะ นี่นะ drift ขวาไปนะ เพราะเวลาเราออกไปเลี้ยวซ้าย พอเวลาเรา drift ซ้ายเนี่ย ดูหลอดดีๆครับ หลอดเด้งให้นะเป็น S charge ไปเลยนะ ดูครับเรา drift ซ้ายที ปุ๊บหลอดเด้งนะ เพราะว่าเรา drift ขวาเข้ามาแล้วเลี้ยวซ้าย ดูด่านอื่นบ้างครับ ด่านนี้ครับโค้งต่อไปเราต้อง drift ไหน เราต้อง drift ขวาครับ เพราะฉะนั้นก่อนเข้าไปเราต้อง drift ซ้ายครับ drift ซ้ายนะ ดูครับ เวลาออกไปเราจะเริ่ม drift ขวานะครับ เราจะเริ่ม drift ขวานะครับ ปั๊บหลอดเด้งครับ ดูตัวอย่างอีกด่านหนึ่งครับ ด่านนี้ครับ โค้งออกจากออโต้เวย์เราต้อง drift ซ้าย เพราะฉะนั้นเราต้องเข้าแบบ drift ขวานะครับ นี่นะครับ drift ขวาเข้าไป เวลาออกมาปุ๊บ พอเริ่ม drift ปั๊บ หลอดเด้งให้นะ ประมาณนี้นะครับ 8 ลากยาวต่อโค้งให้มีแรงเหวี่ยง ในบางสนามนะครับจะเป็นโค้งต่อกันอย่างเช่นสนามนี้นะครับ มีโค้งต่อกัน2โค้ง โดยปกติแล้ว เดี๋ยวผมให้ดูตัวอย่างแบบที่ผิดก่อนนะครับ อันนี้แบบที่ผิดนะครับ แบบที่ผิดก็คือเวลาเราขับตรงมานะครับ แล้วเวลาเรา drift เนี่ย drift เข้าโค้งและเรารีบหยุดให้รถหันตรง แล้วมาหยุดแวะขับตรงนิดนึง แล้วค่อยมาเริ่ม drift ใหม่ในโค้งถัดไปนะครับ การที่เราหยุดขับตรงระหว่างโค้งทำให้เสียความเร็วครับ ดูครับ drift ขับตรง drift ใหม่ ขับตรง อันนี้เสียความเร็วครับ ดูแบบที่ถูกต้องบ้างครับ เราต้องพยายามต่อโค้งนะ พอเวลาเรา drift ไป drift ลากให้ไปถึงอีกโค้งหนึ่งเพื่อให้มันมีแรงสะบัดตรงนี้ แล้วก็ลากต่อยาวๆ แล้วค่อยไปขับตรงท้ายนะ ดูครับ drift ลากไปแล้วก็สะบัดขวา แล้วก็ drift ลากไปค่อยตรงนะครับ ส่วนวิธีการลากยาวทำยังไงมาดูคลิปนี้ครับ เคยลงไว้แล้วนะ เดี๋ยวแปะลิงก์ไว้ให้ 9. Short drift แบบความเร็วไม่ตก ปกติเวลาเราสะกิด short drift เนี่ยความเร็วตกนะครับ ดูครับ จึ๊กสะกิดความเร็วตกไป 240 นะครับ มันมีวิธีให้ความเร็วตกน้อยครับ ดูนะครับ จึ๊กจึ๊ก2จังหวะความเร็วตกน้อยครับ ดูครับ จึ๊กแล้วก็จึ๊กแล้ว drift ค้างจนกว่ารอย drift จะหายไปนะครับ drift ค้างรอนี่ความเร็วตกแค่ 258 นะครับ ค่อยปล่อยนะครับ จึ๊กจึ๊ก2จังหวะ drift ค้าง 10 ออกตัวแบบไม่ต้อง cut drift ในบางสนามนะครับ เวลาเราออกตัวมันจะมีโค้งอยู่ใกล้สนามใกล้ที่ออกตัวมากเลย เวลาเราออกตัวแล้วก็เลี้ยว drift แล้วก็ cut โดยการกดลูกศรพร้อม drift ใช่ไหม ดูตัวอย่างนี้ครับ เลี้ยว drift แล้วก็ cut เลี้ยวพร้อมลูกเลี้ยวพร้อม drift เลี้ยวพร้อม drift นะ แล้วก็ค่อย drift ใหม่อย่างนี้นะ มันมีวิธีให้เร็วกว่านี้ครับ โดยการไม่ต้องกด drift นะ กดแค่ปุ่มเลี้ยว ดูตัวอย่างครับ เลี้ยว drift แล้วกดแค่เลี้ยวพอให้มันตัดเองเลี้ยวจนกว่าจะตัดแล้วมันตัด cut charge ปุ๊บก็ drift ใหม่ได้เลย กดแค่เลี้ยวอย่างเดียวครับ ดูใหม่ช้าๆนะครับ เลี้ยว drift แล้วก็ขวาค้างจนมันตัดเองแล้วก็ drift ต่อได้เลยดูด่านอื่นครับ เลี้ยว drift แค่ขวาค้างแล้วก็ drift ต่อได้เลยเนี่ยกดแค่ลูกศรแล้วมัน cut เองได้ดูด่านนี้ครับ เลี้ยว drift ลูกศรค้าง drift ต่อเลยเป็นไงเร็วกว่านะ โอเคก็จบไปแล้วครับสำหรับเทคนิคสำหรับ Pro Player นะครับถ้าชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์ Subscribe หรือว่าสมัครสมาชิกช่อง PANDA ตาดำด้วยนะครับลาไปก่อนครับบ๊ายบาย